น้ำเปล่าลงไป วันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวนะมาม่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ใส่น้ำเปล่าลงไปทุกคน ใส่น้ำเปล่าลงไป รอ ใส่ผัก ใส่ลูกชิ้น ใส่ไปหมดเลยทุกคน ต้มรวมกันทั้งหมดนะคะ ต้มรวมกันทั้งหมดใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวทะเลก็ต้มรวมกันนะ นี่ กัน ใส่มาม่าลงไป ต้มให้เดือด รอ รอน้ำเดือด ใส่น้ำซอสลงไปทุกคน ใส่ทีละช้อนนะ ช้อนเนี่ยแหละ ใส่ทีละช้อน อันนี้มันมีน้ำ เราก็ใส่นักหน่อย สักสามช้อน แล้วก็คน คน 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 แล้วก็จิ้ม ถ้าจับแล้วก็ปอ เข้าใจล่ะ อืม จิ้ม โอ้ ปอละ เกือบเกมนะทุกคน ใส่ผักขึ้นช่ายลงไป ใส่กระเทียมเจียวลงไป เออ แล้วมันก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไง เออ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป แค่นี้เราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแบบโคตรลำอ่ะ เอาจริงๆ เอาแต่แตะก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ปรุงด้วยน้ำซอสโคตรกัดนะคะ